หมุดต้องสีดำนะ เพจเรียบเนียนไม่มีการหลุดแล้วมาแตะใส่ใหม่นะครับต้องดูดีๆนะตรงนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยอยู่ทาง YouTube นะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึงสองแสนต้นๆเท่านั้นรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดนะครับสำหรับใครที่ชอบรถราคาประมาณขนาดนี้นะให้กดติดตามผมไว้เลยปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับปุ่มสีแดงๆพอกดปุ่มติดตามปุ๊บให้กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดแค่นี้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นที่มือถือเลยนะครับอย่างน้อยเราเห็นถ้าไม่ชอบเราก็ปัดทิ้งไปนะยังได้เห็นก่อนนะอ่าวันนี้ผมมีรถยอดนิยมนะครับ Isuzu Dmax นะครับเครื่อง common rail เนี่ยตัวยกสูงด้วยเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อนครับอ่าเป็นไงครับอันดับแรกเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นไงบ้างอ่าเราไปดูรอบคันก่อนลองเคาะดูหน่อยฟังเสียงได้ยินไหมครับบางๆนะอ่าดูนะครับไปต่อไปต่อดูรอบคันเห็นไหมบางๆไม่ต้องห่วงครับรถไม่มีโปหนาดูข้างหลังหน่อยมีบรรทุกหนักอะไรมาเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับผมให้ดูหมดพื้นกระบะเป็นไงครับเห็นไหมไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับดูที่แม็กไลเนอร์นะครับดูที่ตะเข็บมีกระดุมไหมกระดุมอยู่ครบนะครับชายล่างต่างๆเห็นไหมครับไม่มีขึ้นสนิมนะเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบนะครับกระดงกระดุมอยู่ครบหมดปึ๊บเห็นไหมดูท้ายกันชนกันชนสวยนะครับอ่าดูรอบคันต่อไปต่อเลยเคาะเคาะเห็นไหมไม่มีร่องรอยนะครับรอบคันรถสวยมาดูขอบหลังคาต่อกันเลยนะครับผุไหมขอบหลังคาไม่มีผุนะเห็นไหมครับถ้าผุตรงนี้น้ำเข้านะดูมุมกว้างสวยนะครับลองเคาะดูบางๆนะครับอ่ามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันหน่อยนะครับอ่าเป็นไงเม็ดอาร์คคมๆนะครับไม่ต้องห่วงอยู่ครบหมดรถไม่มีโดนอ่ามาดูตะเข็บฝั่งคนขับนะครับเม็ดอาร์คที่ขอบหน้าต่างนะตรงนี้ต้องดูนะครับพวกนี้ถ้าไม่มีเนี่ยแปลว่ารถมันโดนมานะครับเห็นไหมมีจรดแนวนะครับไม่ต้องห่วงอ่าเดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันหน่อยนะครับเป็นไงบ้างโอ้โหภายในสวยเลยเห็นไหมครับคอนโซลคอนโซลพวงมาลัยเห็นไหมครับเบาะกำมะหยี่ไม่มีขาดนะครับคอนโซลกลางสวยนะครับเบาะไม่มีขาดเลยพรมเป็นไงพรมสะอาดนะครับอ่าแผงประตูล่ะแผงประตูก็สวยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแคปกันบ้างเป็นไงเบาะหลังแคปสวยนะครับพื้นสะอาดอ่าดูหลังคาหน่อยหลังคาเป็นไงหลังคาก็สวยนะครับรถสวยไม่ต้องห่วงครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยนะครับเท่าไหร่แล้ว เลขไมล์อยู่ สองแสนสอง นะครับ ถือว่าโอเคนะ ไม่มากไม่น้อยครับ อ่า เราดูภายนอกกันไปหมดแล้วนะครับ สำคัญที่สุดเลยเราก็ต้องดูห้องเครื่องนะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไป เปิดมาห้องเครื่อง Dmax ก็ดูเพจก่อนครับอันดับแรก หมุดต้องสีดำนะ เพจเรียบเนียน ไม่มีการหลุดแล้วมาแตะใส่ใหม่นะครับ ต้องดูดีๆนะตรงนี้ เห็นไหมครับ สีเดิมต้องมีร่องรอยนี้นะนี่มันถูกตัวนี้สัมผัสทุกวันนะครับ เวลามันติดลงมาร่องรอยนี้ต้องอยู่นะครับ แปลว่าเป็นสีเดิม อ่า ดูไปตรงนี้นะครับ อ่า เห็นคานข้างไหมครับ เห็นไหม สีเดิมสนิทนะ ดูคานข้างนะครับ ที่ผมให้ดูคือพวกนี้นะ อ่า ดูตัวถังมันก่อนนะครับ อ่า ถ่ายให้ดูตัวถังมันก่อน เห็นไหมตัวถงตัวถังมันเห็นไหมครับ อ่า คานข้าง รถสวยปิ๊งเลยครับ อ่า น็อตฝาเป็นไง โอเคไหมเม็ดอาร์คอยู่เปล่า อยู่นะครับ โอ้โห ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมสนิทเลยนะคันนี้ เม็ดองเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดครับ ไม่ต้องห่วงเลย อ่า ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail นะครับ เป็น Common Rail แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบเครื่องกัน อ่า เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ เห็นไหม แห้งสนิทนะครับ เครื่องยนต์สวยนะ อ่า ดูดูมองไปนะครับ ผมถ่ายเท่าที่ผมจะถ่ายได้นะครับ อ่า มองนะครับ จุดต่างๆ พวกนี้สำคัญนะครับ อ่ะเดี๋ยวมามาลองขับมาลองอะไรดูครับ อ่า เรามาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะ รถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail เป็นตัว Highlander นะครับ ยกสูงจากโรงงานด้วย สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้น ผมขายเป็นเงินสดนะครับ ใครสนใจมาได้เลยนะครับ ที่เต็นท์เป้รถสวยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ